จ้า มื้อนี้ยายโสมากินข้าวอยู่โลตัสเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นโลตัสอุดรเนาะจ้ะ สาขาทางใดน้อยายโสก็จำบ่ได้เนาะ หลายสาขาเนาะโลตัสอยู่บ้านเราก็ได้ แนวกินหลายอันหลายแนวจ้ะพี่น้อง หลายอันหลายแนว ป๊าดดู อืม แต่แนวเป็นตาแซ่บจ้ะ อันนี้เป็นพวกของหวานเด้อจ้ะเด้อ พวกของหวาน อันนี้เป็นลูกชิ้นจ้ะ ขอรสซองพี่น้องขอรสซอง เดี๋ยวไปหาแนวกินกันจ้ะแนวกินอยู่ทางพุ่น โซสิมุมก๋วยเตี๋ยวบ่น้อเนาะพี่น้องเอ้ยกินแต่ก๋วยเตี๋ยวเนาะ นี่ผัดไทย มีข้าว บรรยายบ่ถูกจ้ะ มีแต่แนวแซ่บแซ่บ พากบ่ทั่วบ่ถึงอันนี้ข้าวขาหมูจ้ะ อันนี้อาหารตามสั่ง ก๋วยเตี๋ยวเชิญจ้า ก๋วยเตี๋ยวค่ะ เส้นเล็ก ก๋วยเตี๋ยวไก่ สิ้นสุดอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวไก่จ้ะ พี่น้องยายโสกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระจ้ะ แล้วก็ของหวานพี่น้อง ของหวาน
Mm, okay.
สามสิบห้า สามสิบห้าบาทเด้อจ้ะนี่ เขาเลือกเอาหวานรวมมิตรเนาะ ประมาณนี้จ้ะ จ้าไปกินข้าวมาแล้วพี่น้องไปกินข้าวอยู่โลตัสมาแล้วก็ซื้อของมานำได้อีหยังแหน่มื้อนี้ ได้อะไรบ้างนี่ซื้อของเตรียมสิไปกินสวีเดนเลยจ้ะแต่ว่าบ่ทันได้กลับง่ายดอกจ้ะเดือนหน้าแต่ว่าคิดพ้ออีหยังก็ซื้อไว้จังซี้นะ ตรงนี้ยายโสพ้อหยังยายโสก็ซื้อเอาเบิดได้ของเขาสองกล่องพี่น้องของเขา ของข้าวเหนียวสองกล่องสิเอาไปกล่องหนึ่งกล่องหนึ่งสิเอาไว้แต่กินเอาไว้แต่ใส่อยู่ไทย พี่น้องทวงว่ากล่องเขาคือขาดแท้ยายโสปะนะว่าซื้อใหม่แล้วเด้อจ้า อันนี้ได้อะไรบ้างซื้อฮอนมาม่าได้พี่น้อง มาม่า ซื้อทิมไปยังสั่นแล้วเนาะ อันนี้อีหยังนี่เจียวกระเทียมจ้ะเจียวกระเทียม โอ้ยฮ้อนพี่น้องเอ้ย บ่ฝนบ่ตกมือเดียวฮ้อนแฮง ได้อีหยังแน่วะติ เจียวกระเทียมจ้ะเจียวกระเทียม เจียวกระเทียมห่อหนึ่ง ให้ว่าของหมดนี่ก็สิ สองพันกว่าบาทพี่น้องสองพันกว่าบาทเนาะเห็นบ่เนาะจ้ะอืม โอ้ย เห็นหรือเปล่าเนี่ย นี่กล้องเขา กล้องเขาก็ได้แล้วเนี่ย สองพันกว่าบาทซึ่งนี่มันนั่น ลูกส่งทางอันสั่งทางออนไลน์ให้พี่น้องซุ่มใบมะกรูดซุ่มอีหยังต่างๆอืม ของออนไลน์ ซุ่มใบมะกรูดซุ่มขิงซุ่มอีหยังเนี่ยนะเฮาสั่งเป็นผงเอาจากผงยานางผงอีหยังมีหมดกะเพราโหระพาเนาะนี่ หลายอย่างอยู่เด้อจ้ะ ตะไคร้ก็มีพุ่นน่ะ ซุ่มนี้สั่งของอ่อนส่งของสั่งของออนไลน์จ้ะ อืมซุ่มนี้ เคียงครัว พวกผงนัวพวกอีหยังเห็ดหอมนี่ก็ เอาสองถุงจ้ะ ไปซื้ออยู่ทาง พวกรสดีพวกอีหยังนี่แหละพี่น้อง รสดีเป่งมันไปคักๆรสจ้ะ ยังบ่ทันพอเด้นี่ยังบ่ทันพอ ส่วนสิฮอดมื้อไปจักสิซื้ออีหยังแหน่จ้ะแต่ว่า คิดพ้ออีหยังก็ซื้อไว้ซื้อไว้จังซี่พี่น้องถ้าเฮาสิไปซื้อมื้อเดียวมันบ่คิดพ้อซื้อไว้แต่เนิ่นๆพี่ล่ะจ้ะซื้อไว้มาฮอดแล้วมาซื้อไว้โลด มาฮอดแล้วมาซื้อไว้เลย คันว่ามื้อสิเมียยังค่อยซื้อว่าซั่นมันบ่ได้จักแนวมันบ่ได้จักแนว บัดไปฮอดอันเมืองนอกแล้วจังค่อยว่าโอ๊ย สักไคซื้ออันนั้นซื้ออันนี้มายามสิกินยังค่อยคิดพ้อจังซี้นะอืม ซื้อเอาโลดจ้ะซื้อไว้โลด ซื้อไปเบิดนั่นแหละจ้ะแนวใดมันพอกระเป๋าบ่เต็มก็ซื้อไปไว้จะกินเนาะ ได้แล้วกองเขาห่อไปห่อไปเก็บเห็ดเด้อห่อไปเก็บเห็ดนี่ กองเขากองใหญ่ๆนี่อืม ห่อไปเก็บเห็ดจ้า เอากล้องใดดีวะ เอากล้องเขียวๆนี่เราไปสวีเดน กล้องนี่สิเอาไว้ไทยจ้ะ ไปจะกินด้วยไทยสิไปซักซะก่อน โอ้พอแล้วพี่น้องเลย ไปฮอดก็ไปอันไปตลาดมีพี่น้องว่า ไปตลาดเก่าอันที่ยายโสเคยขายผักน่ะพี่น้องก่อนสิไปเมืองนอกยายโสก็เคยขายผักอยู่ตลาดเนาะไปไกลตั้งแต่อดีตพุ่นละบัดนี้ไปพ้อหมู่พ้อพวก ไปพ้อหมู่พ้อพวกอยู่ตลาดเขาก็จำได้โอ้ยโสมาตัวนั้นมาสั่นมากับฝรั่งตัวหันมามากับอัน เขาก็เจ้าก็รู้อยู่หรอกว่าเขาไปอยู่เมืองนอกเนาะ บาดที่นี้ ยายโสก็ถามเขาเจ้าก่อนเขาเจ้าก็บ่อยากถามยายโสหรอกพี่น้องเขาเจ้าก็สิ ว่ามันเฮาสิจำเขาเจ้าบ่ได้ที่ใดบุบัดที่นี้ยายโสก็เลยถาม พ่อหมู่พ่อพวกก็นั่งคุยกันโดนเติบผู้นั้นก็มาผู้นี้ก็มาคุยกัน หมู่ขายผักอยู่ตลาดขายผลไม้อยู่ตลาดซื้อซอยแน่ซื้อซอย ผู้นั้นก็ว่าซื้อซอยแน่ซื้อซอยแน่แต่ก็ซื้อซอยหมู่ซอยพวกพี่น้อง ซื้ออันนั้นอันนี้ซื้อบักผลไม้รากไม้นั่นละว่า อัน ซื้อซอยแน่เมียฝรั่งซื้อซอยแน่อัน คุณนายแบบว่า <laughs> คุณนายโสก็เลยซื้อซะเนี่ยอืม คุณนายโสมาดามโสก็ซื้อซอยหมู่ซอยพวกนะพี่น้องเอ้ยย่านเสียศักดิ์ศรี <laughs> ซื้อซอยผู้นั้นผู้ละเล็กผู้ละน้อยจ้ะ อันนี้เป็นที่หยังเนี่ยอันนี้จัก ใบกะเพราอบแห้งพี่น้องใบกะเพราอบแห้งเขาเจ้าเฮ็ดขายดีดีก็จังว่า จังว่าสั่งให้ลูกให้เต้าสั่งมาให้ไว้จะไปกิน เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องทักทายกันเนาะว่ายายโสไปอีหยังมื้อนี้คือมีคือมิดคือมีแต่บ่สิว่าอืม ไปหากินข้าวกินน้ำนี่ล่ะมาฮอดก็ซื้อของซื้อหยังมานำกระเป๋าเงินนี่ว่าจกทุกมื้ออยู่เมืองนอกพี่น้องโอ้อยู่เมืองไทยน่ะพี่น้องจกจก จกจน แปลนจ้างปังบุล่ะจ้า <laughs> ตั้งแต่มือมาฮอดจนว่าเท่าเดี๋ยวนี้ว่าท่านได้เศร้าจกอยู่จกอยู่ซั่นล่ะมีแต่แนวอยากได้มันเป็นน้ำเจ้าของนี่แหละอยากได้บ่เป็นน้ำผู้อื่นดอกเป็นน้ำเจ้าของนี่เดี๋ยวไปใส่วิเดน อีกโดนเติบอยู่เดือนหน้าพุ่นละจังสิไปแต่ว่าซื้อมาสะสมไว้แนวนี้มันบ่เน่าบ่อันเสียจังซี่นะ เอาขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบนะจ๊ะขอบคุณผู้ที่กดติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าด้วยจ้ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสวัสดีจ้า